สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมา ไม่ใช่ วันนี้ผมพบกับ เกมงู io นะครับ โอเค กดเลย เฮ้ย บุฟเฟ่ นี่มันบุฟเฟ่นี่นะ ตัวยาวมาก โอ้โห เข้าสู่ 50 อันดับแรกหรือ โอ้กินข้างบนกิน อันนี้มันเป็นหางนี่ อ้าว หาย มันหายไปไหนอะโอซานั้นบุฟเฟ่ ว้ายทุกคน โอ้ ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มี โอ้ นี่สวรรค์ชัดๆ ข้างบนไม่มี เอ้ย โอ้โห speed เหรอเนี่ย กว่าจะหมุนตัว เดี๋ยว คุณมากินอะไรตรงนี้ครับ เอาไป ข้างล่าง นี่กินอาหารบุฟเฟ่ทำไม อ๋อ นี่เราอยู่อันดับ ตอนนี้เราพบกับอันดับ 2 โอ้โห แต่บุฟเฟ่อยู่ข้างในอีกอะ อ๋อ ไม่ใช่ นี่อันดับ 1 โอ้โห อันดับ 1 3 ตาด้วย เฮ้ย ตกใจ ดีเพื่อน เราไม่ทำอะไรนายหรอก ตรงนู้นคืออะไร เรียกไปดีกว่ามันมีอะไร ลบลบลบใหญ่เชียว ปึ๊บ โอเค speed นะฮะ speed เราลงไปข้างล่าง โอเค เฮ้ย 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 เกือบชนซะแล้ว ไปดีกว่า โห อันดับที่ 62 เองเหรอเนี่ย โอ้โห นี่เพิ่งบอกเลย ไม่ใช่ดิ ขอบอกเลยนะว่า เปลี่ยนหน้าตาใหม่มา ไม่ได้เปลี่ยนหน้าตาหรอก เปลี่ยน ตา หน้าไม่เปลี่ยนแต่ตาเนี่ยเปลี่ยน ฮึบ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้เขาบอกว่า ข้างงู10 ตัวเพื่อจะได้อันนี้ ฮะ ได้เหรอ อาหารที่ดีต่อสุขภาพก็คือนี้ ไหนดูซิด้าน เอ้ย เราต้องเก็บ60ด้วย โอ้กินไป 100เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ฮะ เฮ้ย ตัวเองนี่แหละ ทำลายฝ่ายตรงข้ามให้กับ โอเค เราเปลี่ยนตัวละครกันดีกว่าทุกคน อันนี้มันยังไม่หมดเวลาอีกเหรอ เราใช้แล้ว เป็นไอศกรีมเหมือนเดิม ว้าว นี่ ไอปากจุ๊บ ขอหมุนตัวหน่อย หมุนตัว หมุน หมุนเลย หมุน พอมันหยุดปุ๊บ มันก็ไม่ได้ถือว่าหยุด มันเป็นแบบข้างหลังมันก็หมุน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  เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้วก็อันนี้เลย สุดยอด เมื่อไหร่จะถึง 50 อันดับแรก โอเค 50 อันดับแรกแล้ว เฮ้ย ตกใจหมด นี่เราออนไลน์กับคนอื่นนะทุกคน คือแบบสุ่มกันออนไลน์ เอาสวัสดีเพื่อน สวัสดีพวก พวก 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 พักพวก ประเภทพวก โอเค ข้างล่าง เฮ้ย ข้างล่างมีอันนั้นด้วย ผู้คุม เฮ้ย เฮ้ย นี่เหรอ อันดับที่2อ่ะ อันดับที่2คือคนนี้ ยิ่งเราตัวใหญ่ ยิ่ง ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่แถวๆนี้นี่แหละ มันต้องอยู่แถวๆนี้นี่แหละ โอ้โห ตัวเราก็ยาวๆ ฮ่า นั่น นั่น โอ้โห ทำไมเราแบบว่าโชคดีขนาดนี้ โอ้โห อ้าว นั่นมีคนขโมย มีคนขโมยฮะทุกคน แจ้งตำรวจเร็ว นี่ แล้วตรงนี้ เฮ้ย ใครอ่ะ น่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ โอ้โห แล้วนี่เรา เฮ้ย นี่เราเรียงเป็นรูปหัวใจเลยนะเนี่ย โอ้โห มีความรัก มันเป็นหัวใจอะไรไม่รู้ตัวเนี้ยที่ผมกำลังทำเนี่ย คือตัวเราก็ยาวๆนั่นอ้าวมีคนขโมย ต้องถูกทำโทษ เฮ้ยแต่ไม่ทำโทษนะ ขอกิน เฮ้ยโอ้โหตัวยาวมากเลยอะตัวนี้ อันดับ8แล้วตอนเนี้ยผมนี่คืออันดับ8ปึ๊บ ลองไปดูซิว่า เป็นไงบ้างข้างใน อ้าวมันก็ไม่ได้ล้อมนี่หว่า ล้อมไปเลย2ตัวเนี้ย มันล้อมยังไงเนี่ยตัวก็ใหญ่ใหญ่ เฮ้ย มีคน ขโมยอ่ะขโมยอ่ะขี้ขโมยนะเราอ่ะ เขาไม่ได้เรียกขโมยเขาแบบโชคดีกว่า เฮ้ย โหจะมาเก่งกว่าผมเหรอ เย้ ในที่สุดก็ตายตัวนี้ อันดับ7นะ จะสู้ไหวเหรออันดับ7นะเว้ย โหอันดับ7เอ้ยอันดับ7เฮ้ยข้างบนนั้นมันนี่กินกินกิน งำ แค่นี้ โอ้โหตายพร้อมกันเลยอ่ะ คือสีเขียวนั้น ไม่นะ จำนวนการทำให้คนอื่น แพ้11โหสุดยอดเลย ถึงแม้ว่าจะบอกว่าสุดยอดแต่ตัวเองก็ตาย โหเฮ้ยวิ่งเร็วอ่ะเฮ้ยเดินเร็วนะ ผมนี่แบบเดินเร็วอยู่ มั้ง เฮ้ยไปละไปละ ไปเลยเพื่อน นั่นอะไรอ่ะมีไอเทมอะไรเก็บไว้ให้หมด แม่นี้ หลายอันมาก มีแม่เหล็ก speed แล้วก็หานี่แม่เหล็ก speed หา speed แล้วก็หา มาแล้ว มาแล้วโอ้โหแล้วมันไม่มีบุฟเฟ่ให้เลยเหรอ ใจ ว่าจะไรโอ้โหบุฟเฟ่ อาหารนี่คือแบบเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย เอ้ย รอดมาได้ เฮ้ย ขอหมุนตัวก่อน ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากออกไปไหนก็หมุนตัวกันก่อน <laughs> ว้าว ไปละ ไปละ อ้าว นั่น ให้เพื่อนกินไปก่อนนะทุกคน <laughs> เราอันดับ 26 แล้วอ่ะ สุดยอดมากเลยทุกคน เดี๋ยว อะไรนะ ทำลายไฟตรงข้าม นี่ต้องไปเช็ค ตรงนี้เลย ทำให้คนอื่นแพ้ได้หลายคนและ หลายคน จริงๆ เราไปตรงนู้น เราก็ลบ ผมไม่ค่ะ นี่4อันแบบผมเคยอันหนึ่งแล้ว เฮ้ย จะหมดเวลาแล้วคูณ6อ่ะ หมดเวลาแล้ว ขอไปตรงนู้น ปุ๊บ มาแล้วก็ นี้ตรงนี้ กินกินกิน กินกินกินไปเลย กินไป อันนี้น่าจะเป็นของอันดับหนึ่งเมื่อกี้นะ เมื่อกี้อันดับหนึ่งตายไปแล้ว สวัสดีเพื่อน สวัสดีพวก เราไม่ใช่ <laughs> อย่าทำอะไรผม อย่าทำอะไรผม ผมแค่มาดูเฉยๆ เอ้า ตายแล้วเหรอ เข้าสู่สิทธิ์ลำดับแรก สวัสดี เฮ้ <laughs> ย เลี้ยวไม่ทัน โอ้โห มารุมกันเต็มเลย ถ้าสมมติผม โอ้โห โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ จากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ไป บ๊ายบาย แบะ